ပကနာနော်ပလပလလพตีนานล่าโอเลพบะโคตำบลนาไซ อำเภอลี้เวลำพูนนาเวเตเวนอ
แต่ว่าแต่เพลิกโด แต่ได้ ตัวได้มีเนี่ยตัวได้ปลากันกวยกวยอีตัวได้ กวยกวยอีตัวเวคอนจอทุกี้บอตัวได้จอทุกี้บอกวยกวยอี เอาไว้ได้เนี่ยโอ้ เวนี่น่ะดิโซเลทุกี้บอเนี่ยเอโลซาบาซาโลซาเดกวยกวยอีโด อะดิโซกวยกวยอีอโมนี่กวยกวยอีทุกี้บอโมทุกี้บอโมนี่ เวว่าเพลมกอลีระ ก็ว่าเพลมกอลีระบลอยานะเวด้าเนี่ยเพลมกอลีคอเนี่ยบาซาโดดาทุกี้บอทุกี้บอก่อนเอบา ทุกี้บอคอเนี่ยบาซาโดเลกวยกวยอีบาซาเลกวยกวยอีบลอยาเนี่ยเลอุโกเวดา เลอุโกเวดาเลอุโกเวดาอุเวดาเดชีชีมอเดดีดาเดเอเวดา เอเวดาเดกวยกวยอีนี่เอดาเดฮักกิโจเวลากอบุน ฮักกิโจเวลากอบุนนี่ปานะดิโซเลนเตมกอลีเนี่ยกว่าโดยอามามือบานะ กว่าเวดาทุกี้บอมามือบาบลอยาเนี่ยป้านะเวนทุกี้บอคอเนี่ยเลมาซีโดปะเตตันตาเลมาซี อะไรมาซีเนี่ยเมื่อมาอุลีฮีเนี่ยมาโอเวลีฮีเนี่ยเวเลมาซีดิโซเลมกอลีโดกันนี่ ทุกี้บอโมแปลนี่ เลเดทีเดมาซีผ่ากอโดเลอามีปลาทีเตอร์โด มาซีผ่ามีปลาทีเตอร์เนี่ยช่วยลาเดอามีปลาโดคอนตะกลบหรือเยอะ ปะตอปะสีตาเดกันนา เตตีว่า สีอยู่โบกลาสีรอปออยู่ปมูโปผัดเตตีบ้าตอนเดพามีนี่ เดคอมาเตปีเลยนะบลอยานะเดคอดิจะสีล้อบลอยานะกวยเราดาปืนมือโดดกาจีกวยกวยอีนะอุดปืนมือขี้กาหรอ เอาไว้ได้แต่บลอยาเนี่ยกวยเราได้ปืนเนี่ยเราเลยที่เช่าเนี่ยเราที่เช่าเดี๋ยวเบลอที่เดอู้เวทีนี่อู้ที่เดอบีอบีเราซาอาแต่ปีละบาท แต่ปีละบาทเนี่ยผู้โบยนะผู้โบเราไว้ป่าไว้ได้เลยเทแต่โตปูเตเหนือเลยตะลูปูปลาไว้เลือดที่กลูน ตาลอชีตุลานะไว้เต้ไว้ดอกปูไว้มุขีกานี่บลอย เต้ดอกปูไว้มุขีกาเนี่ยไว้คนเราช่วยตีเล็กทุกี้บอซีแดนี่ป้าทุกี้บอคอดีตาลอช่วยป้อมดูแลนะเลยปอนี่เลย หากเก็บว่าเรากว่าไว้ ตาป่วยดี กวยกวยอีบ้าตมีมีแต่บ้านน้อยมีบ้าดิตามาลามาเลตาดีบ้าเฮ้ยเละเย่ตะลุยเละเย่เอาไว้กิ๊ก เก เกเกตีลาเดเกตีลาเดเตดาโมเตดากวยกวยอีหมดจิตสิญญาไปเตเลเราเลยที่กลูนี่ล้อมาเลย เอาไว้หูรอเลยล้อ เนี่ยเรากว่านะตาลอเกนะเวดาเนี่ยเราปกูโตโซลุเว้บลอนี่ ลูลูลูกว่าตาเกพลาจูลูปลอคีรานี่นะ เอาไว้ดาโกจูเรเนี่ยนะดูเลดูเลดูเล แกว แกวอี โโคเจ โคเจ เอเพื่อตัวน้อยตัวปะโกรานี่จอมาตัวอุโความอตัวได้ มินตาโควาตีโพตัวตาปลูตาจ่าคลอลอตัว ตีขอจะสีแก ตัวลุงลูด้วยพระเจ้ากาตอ อะไรโกโดนาเลนะตรูเลตรูเลตรูเล แกว่ แกว่อีโคเจ โคเจ อาตัวเราเขาจอยนอตัวอุโควาเอโคแต่เรตัวตาปลูตาจ่าคลอลอเกตขอเอ้ยเด้อเด้อ ตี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 เวนะปวาตื้อยอลาฮี เกตีลาฮีเวลูเวตื้อยอจะตื้อตัวลาตัวกวยกวยอีตัวด้านสู้ตื่นตาเอยนี่มาแม่ปเตนะอุโควาเจเด้อตัว อาปีตัวนะจอรับเตอุโคนะตาปกนาเนี่ยนักลือเด้อเวดาเตโคเวดาทุกี้บอตาสิญาบาตัวตาเลมีโคปราบุโคนาบัวด้วย จะสาวบ้านเลยทักปลูจ่าด้วยอุโคนาบัวตัวจะโกโลหะเกเด้อ เอาแต่บลอนยาเนี่ยที่เขามาว่าทุกี้บอเนี่ยตา กะเมกะโมมาสุคือสาคือมาตาดิโซเลือดบ้านนมีบ้านนี่ พอท่อมามีพอท่อมาที่ว่าเราวิซีดาชอบี พอท่อได้เสียวิ แต่บลอนยาเนี่ยทุกี้บอตัวได้อมีตัวได้เวได้จีเราอมีอมามีเสเส อมีอทีวีเสกีเสข้อเสเสชีได้ควได้วิ ทุกี้บอตัวได้จากโอนวันจะบี้ตมอตัวโอนวันบี้ตมอที่โอไว้ได้ แต่ทุกที่บอบ้านดอนก็ว่าจะบี้ตมอหรอตัว กวยกวยอินเต็มดูนี่แหละทีนี้ออเดอร์ปลูจูเดบ้านบอกออเดอร์มอยที่เนี่ยบ้าตัวบ้านดอนบ้าเวทบลอยหรอ ที่ว่าเสียไว้โอ้ไว้เลยสู้มือสารมือนี่แต่ทุนเนี่ยดอหมดทุ บลาอุดรนี่ออเดอร์ทุกที่บอบ้านดอนก็ว่าจะหมดทุหรอตัวได้กวยกวยอินเต็มดูนี่แหละตัวออเดอร์ปลูจูเด้อ บ้านดอนก็ว่าทุหรอ เอาไว้แต่เคยว่ากี่ดูเนี่ยตัวทุกที่บอตัวดาเลนเดนี่ตัวเลนโมเนี่ยอุดาเปลกาตัว เปลมก่อนนี่ตัว ว่ามาสิพากอนที่เตชาปอตัวได้ช่วยเลือยาตัวนโมก็จะที่ยาต่อยานี่ต่อไปที่จะซีนี่จะซีใครตัวได้ เปลกาในสารนาดูมาตัวได้แต่มาตอนนี้ก็เตอร์ไปซี ว่าทุกที่บอกว่าเราเนี่ยที่ล้อมาที่ซีเลยบลอยาเนี่ยมาคือมาวากแวมาเสบลอยาเนี่ยโอ้ยตัวนี้เปิดต่อหูทอเก้ไว้ได้ ตัวมันก็ลีที่เราลีเป้ทุกที่บอดวันมาเกกวยกวยอีพลอดตัวเตอหาเกปงขี้แล้วกูก็บอดเลยถ้าหาเกปงมันขี้ด้วย ตัวกวยกวยอีกว่าจะเมลบ้าตัวเฮ้เฮ้ ทุกที่บอดตัวเขากุกคลาสสิลาลอตาเล็กก็อาปากกันยอตัวตะควะยาปอบอลอเตจอบลาทอซอแต่จอแวก็ปาจาเนอันลอลีเกียซอเฮเลยตัวเฮ้เฮ้ อาหนาเวกว่าสาปุยเลย ตัวได้ตาอ้วนนานี่ เดี๋ยวปลายแต่มาปลายแต่ ตัวเนี่ยตาอุเดินลองแกลซีโพซีว่าเอ็นาบัว นี่ไม่รู้บ้าเอ๊ะว่ามาซีบล็อก လၢ ဝဲတဲနမၤကွၢ်မ့ၢ်သ့တဲ အဝဲပဘိးကီးဝဲတိၤသ့ၣ်ဘၣ်ဒ့ၣ်နၤ မုၣ်ကီၤလံၢ်န့ၣ် ဘိးကီးဝဲလၢထံဖးဒိၣ်ဝါန့ၣ် ဘိးကီးဝဲဃဲးဃဲး ပလဲၤအိးလီၤဝဲအကံၣ်ဒုၣ်လၢတိၤမဲာ်ထံလိၣ်ဝါတပၤန့ၣ် ဝါပီၢ်လၢန့ၣ် တၢ်န့ၣ်ကိးဝဲဒၣ်သံၣ်ဝါန့ၣ်လဲၤတဲ ခွါကၠီ လၢအံၤ လၢအံၤ အံၤကွၢ်ဒိးကု ပ့ဝါဒံ နကွၢ်သံၣ်ဝါကွၢ်ဃီနၤ လ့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  သံၣ်ဝါသၢဆံန့ၣ် လဲၤဃီၤဂိၤလိာ်ထံၣ်န့ၣ် ဂၤဃီဝဲတိၤန့ၣ် ကတၢၢ်ဝဲချါသူဝါန့ၣ် အဝဲဒၣ်တၢ်လဲၤဃီၤတုၤဖးထၢၣ်ဝဲထံန့ၣ် ပကျါဝဲတိၤဒုၣ်တၢ်ပလီၤဆူဝဲပြီလၢန့ၣ် လၢကျါန့ၣ် သံဝဲလၢကျါတ့ၢ် တုၤလၢတၢ်သံဟဲက့ၤဃီ ဟၢဟၢ ထူကံၢ်ဘီဘျီညါဒုး လီၤဖျိလီၤဖျဲၣ်လံ တဲဝဲန့ၣ် သံလၢကၠီတဲဝဲဒၣ် ထူကံၢ်ဘီဃီပတၢ်ညီတဃဲၤဆွး အဝဲလီၤဘျးဝဲယီၤသံ ထူကံၢ်ဘီခီဒီးဟူးထီၣ်တမး လဲၤကပျဲလဲၤကပျီ တသ့ၣ်ညါလဲၣ် တနၢ်ဟူလၢပှၤတဲဂုာ်ပှၤ နၢ်ဟူပှၤလီၤမၢ်မုၢ်သ့ၣ်ပှၤတဲဂုာ်ပှၤ တဲညီဝဲတုၤဖဲန့ၣ်.